เราคือตัวน้อย super kid เราคือตัวน้อย
เจ็ดสิบสองคน โอเค น้องนิชา น้องเอวี่อ่าเอวี่บอกโอเค
ครับว่าวันนี้ วันนี้ยิ้มกันแล้วหรือยังครับ
ยิ้มแล้วครับ
อ่า อ่าตัวเราพองไปพร้อมกับลูกกลมๆเก่งมากเลยนะนิต้าเก่งมากนะ น้องรักษา น้องไมมินให้เรานึกถึง องค์พระ นะนิมนต์ท่านมานั่งด้วยอ่ะหลับตา ตอนนี้เพื่อนๆเริ่มทยอยนิ่งแล้วนะเรานี้เราจะมารวมใจกัน นั่งนิ่งๆเบาๆนุ่มๆเฉยๆสบายๆอย่างเงี้ยแหละ แล้วสมาธิเนี่ย จะทำให้เด็กๆเจอแต่สิ่งดีๆเจอเรื่องราวดีๆทั้งนั้นเลย
ใครนั่งสมาธิแล้วรู้สึกสบายบ้างคะ อ่ายกมือหน่อยน้องเอวี่ น้องใจบุญ ใครนั่งแล้วรู้สึกว่าตัวเองหายตัวไปได้เลย
ทุกคนต้องตายนะไหนจะไปนรกหรือสวรรค์นะตอบว่าอาจารย์ชื่นใจหน่อย
ไปสวรรค์ค่ะ
สวรรค์ใจใสหรือใจหมองครับ
ใสค่ะ
ใส
โอเค เด็กๆชูสองนิ้วหน่อย ลองดูหน่อย
อยากเป็นซุปเปอร์คีดซุปเปอร์คีดอย่ามัวมัวแต่คิดมัวแต่คิดต้องทำทำขยันทำความดีต้องเก่งชนิดที่ดีและทันตา